ทีนี้มาติดตามสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะเรื่องของแนวทางการเฝ้าระวัง
ค่ะ อืม
การป้องกันหรือว่าการสังเกตอาการโรคไข้เลือดออกจะเป็นผื่นหลายคนอาจจะยังสับสนเรื่องของอาการอยู่
ใช่ค่ะ
วันนี้จะได้มาจำแนกแยกให้ชัดเจนนะคะ โดยผู้ที่จะมาให้ข้อมูลวันนี้ค่ะท่านนายแพทย์อิทธพลเอียวงเจริญนายแพทย์ชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับเขาแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะตอนนี้สถานการณ์โรคไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ไหนคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรียกว่าพยายามยันให้อยู่แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
ว่าในช่วงเอ่อในช่วงประมาณเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขผู้ป่วยก็อยู่ประมาณสัปดาห์ละร้อยกว่าคนร้อยกว่าคนขึ้นไปร้อยสิบบ้างไปร้อยสี่สิบบ้างเอ่อเพิ่มเอ่อบางบางพื้นที่ก็มีอย่างต่อเนื่องซึ่งเราต้องพยายามไปควบคุมส่วนบางพื้นที่เนี่ยก็หลังจากทำการควบคุมก็สถานการณ์ดีขึ้นครับก็คือยันยันกันอยู่ครับในตอนนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะ ถ้าพูดถึงยอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่ะ อืม ก็อย่างที่คุณหมอบอกนะว่าตอนนี้ก็คือ
คือมันเฉลี่ยสัปดาห์ร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนโอ้ ก็ถือว่าเยอะนะ
อืม ค่ะยอดป่วยสะสมนะเดี๋ยวนี้ระหว่างรอดูข้อมูลนะคะเดี๋ยวให้คุณหมอเช็คข้อมูลว่ายอดผู้ป่วยสะสมในขณะนี้เนี่ยในจังหวัดสงขลาประมาณ
คุณหมอคะ ใช่
ตัวเลขถึงวันที่สี่นี่จะอยู่ที่
เท่าไหร่
หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองคน
พันแปดร้อยสี่สิบสองก็ถือว่า
ครับ
ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดถาม
ก็ก็ก็ไม่น้อยไม่น้อยคือ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ความจริงแล้ว
อย่างอย่างอย่างข้อมูลที่คุณหมอพบเนี่ยค่ะช่วงเดือนไหนคะที่เราจะพบ
จังหวัดสงขลาก็คือจะเป็น อันดับที่ค่อนข้างสูงกว่าครับ
ค่ะ คุณหมอเชิญค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
อย่างอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่ว่าจำนวนยอดผู้ป่วยสะสมเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง คนทีนี้ถ้าจากข้อมูลที่เราพบส่วนใหญ่อะค่ะผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงเดือนไหนคะคุณหมอที่เราจะพบมากที่สุด
เดือนที่ผ่านมานี้เลยครับเดือนที่ผ่านมานี่เจอไปเอ่อรวมแล้วห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ราย
อ
อื
ื
มก็
ม
ครับ
คือช่วงเดือนกรกฎามิถุนา
ก็คือตั้งแต่ช่วงหน้าฝนต้นมาซึ่งก็เป็นอะไรที่พวกเราพยายามจะเตือนกันอยู่ตั้งแต่ต้นว่าก่อนที่จะเข้าหน้าฝนเนี่ยมันเป็นโกลเด้นพีเรียดที่จะต้องจัดการให้จำนวนตั้งต้นของผู้ป่วยน้อยที่สุดแล้ว
มิถุนา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำการควบคุมลูกน้ำยุงลายให้ได้มากที่สุดแต่ก็
อืม
อืม
อ่าเนี่ยมันมันมันก็พ้นระยะนั้นไปแล้วตอนนี้เป็นระยะที่เราต้องสู้กันกับตัวโรคจริงๆจังๆครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่เวลาเตรียมการนะฮะ
คุณหมอคะ ถ้าพูดถึงสาเหตุหรือว่าปัจจัยที่ทำให้จำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเนี่ย เกิดมาจากอะไรคะ
มันเหมือนเหมือนเดิมครับก็โรคไข้เลือดออกเนี่ยมันนำโดยยุงลายเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมันมียุงอยู่ในพื้นที่ชุมชนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ยุงไปกัดคนที่ป่วยมันก็แพร่ได้ ทีนี้ปัญหาที่เราเจอบ่อยเนี่ยก็ ที่เขา คุยกันมาในช่วงเร็วๆนี้เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการระบาดในเขตเมือง ก็คือ
อืม
เวลาที่มันเป็นชุมชนนะครับเวลาเราเข้าไปทำการควบคุมโรคเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปที่บ้านของประชาชนได้ไปจัดการพวก
ค่ะ
ลูกน้ำยุงลายอะไรได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชุมชนเนี่ยคนด้วยความที่มันอยู่กันอย่างหนาแน่นแล้วบางคนก็เปิดบางคนก็ปิดบางคนไม่อยู่บางคนอยู่บ้าง
ค่ะ
เวลาเราเอาทีมเข้าไปควบคุมโรคเนี่ยเราไปทำได้ครั้งหนึ่งมันจะไม่ครบ มันจะเข้าไปด้านบ้านบางคนได้บางคนเข้าไม่ได้เวลาที่
ค่ะ
ค่ะ
เราไปจัดการพ่นยุงทำลายยุงตัวแก่ทำลายยุงตัวแก่ทำลายลูกน้ำยุงลายเนี่ย
ค่ะ
บ้านที่เราไม่ได้เข้าที่มันอยู่ติดติดกันเนี่ยมันก็จะมียุงเรืออยู่แล้วยุงและยุงตรงบ้านตรงนั้นแหละก็จะมาแพร่กระจายโรคต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นปัญหาของพื้นที่เขตเมืองเนี่ยมักจะเป็นอย่างนี้ประมาณว่าเราไปควบคุมแล้วมันควบคุมไม่สำเร็จเพราะยังมีแหล่งที่สามารถเพาะพันธุ์ยุงลายได้อีกครับ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอ
หรือว่าการพ่นฆ่ายุงเนี่ยยกตัวอย่างสมมุติพ่นที่บ้านหนึ่งแล้วถ้าเกิดเราไม่พ่นบ้านข้างๆด้วยเนี่ยยุง
ค่ะ
ค่ะ
ที่มันหนีจาก หมอกควันที่เราพ่นฆ่ายุงบ้านเนี่ยมันจะไปโผล่อีกบ้านหนึ่ง
อื
อะไรอย่าง
อืม
ม
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะแสดงว่าต้องปฏิบัติการคือถ้าทำก็ต้องทำร่วมกันทั้งชุมชนถ้าเกิด่บ้านนี้
ใช
ใช่ใช่
อยู่บ้านนี้ไม่อยู่มันก็จะเหมือนกับไม่หมดสักที
เหมือนเดิม เออเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม ใช่ต้องร่วมด้วยช่วยกันทีนี้คุณหมอค่ะอย่างช่วงอายุไหนคะที่จะพบในการที่จะเกิดโรคไข้เลือดออกมากที่สุดแล้วช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ที่จะมีโอกาสเสียชีวิตมากที่สุดคะ
ครับ มันต่างกันนะคือเอ่อถ้าเกิดเป็นโรค
ค่ะ
โรคนี้จะเจอบ่อยในเด็กใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อตั้งแต่ตั้งแต่อายุหนึ่งขวบเป็นต้นไปเลยแต่ว่าก็จะมากขึ้นตอนช่วงห้าถึงเก้าขวบและสิบถึงสิบสี่ปี แล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆลดลงหลังจากอายุสิบห้าเป็นต้นไปทีนี้เนี่ยอัตราตายเนี่ย ที่มีตายสองเคสในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าจะเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีปัจจัยหลายอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมาหาหมอช้าด้วยความที่ว่าอาการพอพอมีอาการไข้ไม่มีอะไรจำเพาะเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ตระหนักว่าเป็นโรคไข้เลือดออกก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่ต้องมาหาหมอก็ได้มั้ง
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะซึ่งมันก็ต่างจากเด็กๆถ้าเกิดเป็นเด็กๆเนี่ยพอเป็นไข้สักวันหนึ่งไม่ยอมลงเนี่ยพ่อแม่ก็จะเริ่มเดือดร้อนกระวนกระวายพาไปหาหมอแล้ว
อืม ค่ะ
อะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าการ การมีโรคในเด็กเนี่ยจะไม่รุนแรงและไม่อันตรายนะครับยังรุนแรงอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าเวลาเด็กป่วยเนี่ย
อืม
โดยส่วนใหญ่มักจะเข้าถึงกระบวนการการรักษาค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นแล้วอัตราการตาย จากการ โดยโดยการที่มีการดูแลวิธีการดูแลชัดเจนเนี่ยก็เลยต่ำลง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะทีนี้พอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมาหาหมอช้าบ้างหรืออีกอย่างหนึ่งที่ ที่ทั้งสองเคสนี้ทั้งสองเคสที่เสียชีวิตในจังหวัดสงขลาเจอเนี่ยก็คือเขามีประวัติการทานยากลุ่มเอนเซด
ค่ะ
ยากลุ่มเอนเซดเนี่ยเป็นยาแก้ลดไข้แก้อาการอักเสบแก้ปวดกล้ามเนื้อพวกไอบูโปรเฟนไอไดโคฟีแนกอะไรทั้งหลายที่คุณอาจจะเคยได้ยินนะฮะ
เป็นเกี่ยวกับอะไรคะ ค่ะ
ค่ะ
คือยากลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาทำให้เลือดมันหยุดช้า
อื
อื
ม
ม
ทีนี้พอเป็นโรคไข้เลือดออกขึ้นมาเนี่ย ร่างกายมันพยายามที่จะให้เลือดมัน ที่มันไหลในร่างกายเล็กๆน้อยๆมันหยุดให้ได้แต่ว่าพอกินยาเอนเซดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้เลือดปกติที่ควรจะหยุดไม่หยุดเพราะฉะนั้นอาการมันก็จะหนักขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างสองเคสที่คุณหมอบอกนอกเหนือจากเรื่องของการเข้ารับการรักษาล่าช้า เรื่องของการทานยาเข้าไป
อืม อืม
ถ้าโรคประจำตัวที่เขาเป็นอยู่เนี่ยจะมีผลต่อการเสียชีวิตด้วยไหมคะ
ก็เป็นไปได้ถ้าเกิดมีปัญหาโรคตับโรคไตอะไรก่อนเนี่ยก็อาจจะทำให้โรคมีความรุนแรงแล้วก็ป่วยหนักป่วยเร็วขึ้นนะฮะ แต่ว่าโดยโดยหลักๆเนี่ยสาเหตุการตายจริงๆในตอนนี้เท่าที่เจอเนี่ยก็คือสอง
อืม
ค่ะ
เรื่องนี้จริงๆคือวินิจฉัยและรักษาช้าแล้วก็การกินยาเอนเซด ครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะต้องเตือนประชาชนให้ทราบก็ก็เรื่องนี้แหละคือเรื่องเกี่ยวกับการรับประทานยาลดไข้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นไข้ไม่ทราบว่าเป็นเหตุไหนแล้วก็กินยาพาราในปริมาณที่พอเหมาะก็พอ
ค่ะ
อืม ไม่จำเป็นต้องกินไอบูโพรเฟน
ซึ่ง
อันตรายมาก
อย่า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 ไปกินไอบูโปรเฟนแล้ว
อืม
เรื่อง ผู้รักษาพยาบาลด้วยไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาหรือคลินิกเอกชนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
บางทีก็จะมีปัญหาอยู่ว่ามีการจ่ายไอบูโปรเฟนในคนที่คิดว่าเป็นไข้ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ต้องเตือนไปยังผู้ประกอบการคลินิกเอกชนและร้านขายยาด้วยด้วยว่า
อืม
ตอนช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีคนที่เป็นไข้ไม่ทราบว่าเกิดจากเหตุอะไรมาเนี่ยยังไงรบกวน
ค่ะ
จ่ายยาลดไข้เป็นแค่พาราก็พอครับ
ค่ะ
คุณหมอคะ ถ้าพูดถึงเกณฑ์สถานการณ์โรคไข้เลือดออกที่จำเป็นต้องเร่งเปิดศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินเนี่ยค่ะ เพื่อจะมีการควบคุมสถานการณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออกตอนนี้เกณฑ์อยู่ในระดับไหนคะ
ตอนนี้นี่เกณฑ์ยังอยู่ในระดับที่เรา เปิด เปิดศูนย์ ตอบโต้สถานการณ์ในสี่อำเภอครับ
ค่ะ
ค่ะ
สี่อำเภอ
ครับซึ่งสี่อำเภอที่ว่านี่คืออำเภอเมืองอำเภอสะเดาอำเภอหาดใหญ่และอำเภอเทพาซึ่งเป็นอำเภอที่มีตำบลที่มีการแพร่กระจายของโรคไข้เลือดออกที่ไม่ยอมลงเนี่ยอยู่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตำบลทั้งหมดในแต่ละอำเภอนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
ทีนี้พอ ค่ะ พอเปิดไปแล้วเนี่ย หน้าที่ของศูนย์เนี่ยต้องทำหน้าที่ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ศูนย์เนี่ยก็จะมีหน้าที่หนึ่งคือรับทราบสถานการณ์ ว่าณขณะปัจจุบันเนี่ยข้อมูลผู้ป่วยรายวันเข้ามาเป็นยังไง สองนี่ก็คือรวบรวมข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ในทางระบาดวิทยาว่าตรงพื้นที่ไหนมีการระบาด พื้นที่ไหนมีการระบาดหนักพื้นที่ไหนมีการระบาดอย่างต่อเนื่องแล้วก็ สามก็คือ ประสานทรัพยากรในการควบคุมโรคไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่อยู่ใน กระทรวงสาธารณสุขเองได้แก่หน่วยงานควบคุมโรคทั้งหลายพวก
อืม ค่ะ
สารยาเวชภัณฑ์หรือว่าการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหลายเพื่อที่จะประสานให้มีการพ่นฆ่ายุงหรือว่ามีการจัดการทางสุขาภิบาลเพื่อที่ทำลายยุงยุงลายหรือว่าลูกน้ำนะครับ
ค่ะ อื
ค่ะ
ครับ
ม
แล้วก็พอมีการควบคุมเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการประเมินต่อเป็นรายเป็นรายวันและรายสัปดาห์ดูว่าสถานการณ์ดีขึ้นไหมซึ่งการดูว่าสถานการณ์แต่ละพื้นที่ดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้นี่เราจับที่ว่า มันไม่มีคนไข้เพิ่มขึ้นในช่วงสองสัปดาห์หลังจากคนไข้คนสุดท้ายหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าในช่วงสอง
ซึ่งถ้าเกิดไม่ไม่ไม่เจอคนไข้เพิ่มขึ้นเนี่ยนั่นนั่นหมายความว่าการควบคุม การควบคุม ไข้เลือดออกในพื้นที่นั้นเนี่ยดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดยังมีการแพร่กระจายต่อเนี่ยอันนี้ก็คือจะต้องมาปรับแผนกันใหม่ดูว่าเราลงไปทำไมยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเอากันตรงๆคุณหมอค่ะกับจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกที่เราพบเจอหากเปรียบเทียบกับในระดับประเทศถือว่าสงขลาเนี่ยยังอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วงไหมคะ
ระดับถ้าเทียบระดับประเทศสงขลาเป็น เป็นที่ที่น่าเป็นห่วงอยู่แล้ว
อืม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าสงขลามักจะติดท็อปสิบของประเทศ
ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเหตุผลเนื่องด้วยความ urbanization หรือการเปลี่ยนสภาพจาก ชุมชน กลายเป็นชุมชนเมืองของจังหวัดสงขลาแล้วก็ด้วยความที่มีประชากรจำนวนมากแล้วก็ด้วยความที่เป็นฮับของการเดินทาง ไปเข้าและออกจากจังหวัดจากตัวพื้นที่รอบๆด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นแหล่งบ่มเพาะของไข้เลือดออกเป็นเรื่องที่
ค่ะ
จังหวัดสงขลาเนี่ยก็ก็ก็จะมีปัญหาเรื่องไข้เลือดออกเป็นปกติแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถควบคุมได้เนี่ยจำนวนก็จะน้อยลงแล้วก็ลดการแพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ การควบคุมไข้เลือดออกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าคุ้มค่าแล้วกันถ้าเกิดมีการดำเนินการได้ดีครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะ ทีนี้แล้วหลายคนก็คงอยากรู้เพื่อจะให้ อ่า ชัดเจนกันนะคะอยากจะให้คุณหมอได้ชี้แจงในส่วนของอาการของโรคไข้เลือดออกค่ะ
อืม ใช่
ว่าเราควรสังเกตอาการยังไง เพราะหลายคนกลัวว่า เออ เป็นไข้ธรรมดา และอาจจะไปซื้อยาไอบูโปรเฟนเนี่ยกินไปอีก
ใช่ เพราะอย่างคุณหมอบอกว่าอาอาการนำของโรคไข้เลือดออกคือไข้สูงทีนี้อาการอื่นๆที่จะตามมาหลังจากนี้ที่เป็นโรคไข้เลือดออกจะมีอาการอะไรบ้างคะ
อืม ใช่
นอกจากไข้สูงไม่ยอมลงเนี่ยอาการอื่นๆก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างแต่ว่าอาการอื่นๆก็ได้แก่ว่าการปวดกระบอกตา
อืม ค่ะ แล้วถ้าหากว่าข้อห้ามของผู้ที่ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกเลยล่ะคะคุณหมอคะ
ครับเวลาเป็นไข้ก็จะปวดตา ไม่เชิง ไม่เชิงครับ
ค่ะ
คือด้วยด้วยด้วยเหตุนี้แหละ มันก็เลยมีปัญหาว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ถูก อาจจะไม่ถูกสังเกตว่าเป็นโรคไข้เลือดออก
ค่ะ
ครับ เพราะเพราะฉะนั้นแล้วอาการที่จะบอกต่อไปนี้เนี่ยคืออาการที่ไม่จำเพาะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้คิดได้ว่าเอ้ยเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่านะ
อืม อื
หนึ่งคือปวด
อืม
ม
กระบอกตาใช่ไหมก็คือเป็นไข้แล้วก็ปวดอยู่หลังเหมือนหลังลูกตาเราเนี่ย แล้วก็สองปวดในกระดูก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็คือพวกกระดูกท่อนใหญ่ๆ อย่างเช่นกระดูกต้นแขนหรือว่ากระดูกต้นขาเนี่ย บางทีถ้าเกิดเป็นโรคไข้เลือดออกเนี่ยจะมีอาการปวดตรงตำแหน่งนั้น
อ๋อ
อืม ที่หลายคนชอบพูดว่าปวดเข้าไปในกระดูก
ครับ
อือ ๆ
ส่วนอาการอื่นๆเนี่ยอาจจะเจอหรือไม่เจอก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดเจอเนี่ยก็อาจจะเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วใกล้หายแล้วหรือว่าใกล้อาการหนักแล้วฮะ ยกตัวอย่างเช่นว่าการจุดเลือดออกตามตัว
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าการตับโต <laughs> ซึ่งซึ่งพวกนี้นี่เป็นอะไรที่ถ้าเกิดถ้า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 เกิดเจอเนี่ยก็ก็จะรู้ว่าเอออาจจะเป็นไข้เลือดออกแน่ๆแต่ว่ามันก็จะช้าเกินไปแล้วไม่ไม่ไม่ว่าช้าไปในแง่ที่ว่าจะหายแล้ว
ค่ะ
หรือว่าไม่ว่าช้าไปในแง่ที่ว่าจะตายแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยหลักๆแล้วก็การที่จะสังเกตโรคไข้เลือดออกเนี่ยก็คือมีไข้
ค่ะ
สูง
อืม
ไข้สูง
หรือค่อนข้างสูงแล้วก็ไม่ค่อยยอมลง
ไข้สูงไม่ลง ค่ะ
ครับซึ่งถ้าเกิดมีอาการลักษณะอย่างนี้มาเป็นเวลาเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะเริ่มต้องลองไปหาหมอแล้วครับ
อืม
แล้วพอเป็นไข้เกินสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยจะจะจะเป็นช่วงที่อาจจะเริ่มสังเกตได้ว่าจะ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 ตรวจด้วยวิธีการไหนยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นไข้เกินสี่สิบแปดชั่วโมงไว้แล้วแล้วไปหาหมอเนี่ยหมอเขามักจะใช้ที่รัดแขนนะครับเขาเรียกว่า tourniquet test
ค่ะ ค่ะ
เป็นที่รัดแขนเขาจะรัดไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก็จะปล่อยที่รัดแขนออกมาแล้วหลังจากนั้นจะคอยดูว่าตรงรอบๆที่รัดแขนเนี่ยมันมีจุดเลือดออกไหม
อ
อ๋
ถ้า
ืม
อ
เกิดมีจุดเลือดออกนั่นหมายความว่าเออโอเคเป็นไข้เลือดออกแน่เลย
ใช่แล้วแหละ
หรือไม่ในช่วงเอ่อในในในช่วงสี่สิบแปดชั่วโมงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราเริ่มทำ rapid test ได้เดี๋ยวนี้มันจะมีเอ่อวิธีการตรวจอันนึงครับก็คือเป็นตรวจการตรวจเอ่อเดงกี เอ็น เอส
ค่ะ
วัน antigen ก็คือจะเป็นเอ่อหลังจากที่มีไข้เกินหนึ่งวันเป็นต้นไปเนี่ยเราลองตรวจดูหาเป็นสารที่ ตัวเชื้อไวรัสเดงกีจะ
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตขึ้นมา แล้วพอเราตรวจเนี่ยเราถ้าถ้าเกิดเจอในร่างกายเนี่ยเราเราก็จะรู้ได้ว่าเออมีการติดเชื้อเดงกีจริงๆตรงนี้เนี่ย
อื
อืม
ม
ตามโรงพยาบาลก็ตามโรงพยาบาลรัฐ ทุกโรงตอนนี้เนี่ยก็สามารถส่งตรวจได้แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอาการ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ก็ถ้าเกิดเป็นไข้ ไม่ยอมลงสักทีนานเกินหนึ่งวัน
ค่ะ
อยากจะให้ลองไปหาหมอดู
ค่ะทีนี้อย่าง
อืม
ครับ
ที่คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดเราพบว่าไข้สูงในช่วงแรก แล้วจะไปซื้อยาเพื่อจะลดไข้
อา
นอกจากข้อห้ามเรื่องของการซื้อยากลุ่มดังกล่าวที่คุณหมอบอก ยังมีข้อห้ามอื่นๆสำหรับผู้ที่เป็นโรคไข้เลือดออกไหมคะ
อืม ไม่มีเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดจะไปถ้าถ้าถ้าเกิดมีอาการไข้แล้วไปหาหมอหรือว่าไปซื้อยาอะไรเงี้ยก็ก็ก็จะกลายเป็นประเด็นว่า
ค่ะ
ทางร้านขายยาหรือว่าทางคลินิกเอกชนเขาให้ยาอะไรมานะครับ
ค่ะ
ก็ก็ก็ตรงนี้ก็ยังจะยืนยันว่าให้ใช้ ให้ให้ให้ใช้ยากลุ่มพาราแล้วกันอย่ากินยากลุ่มเอเซเด็ดขาด
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นโรคไข้ติดเชื้ออะไรเนี่ยยังไงก็ไม่มีที่ใช้กลุ่ม เอ็นเซด อยู่แล้วครับอย่าใช้แล้วกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่อง เรื่องเกี่ยวกับการ พยายามดูแลตัวเองที่บ้านเนี่ยถ้าถ้าเกิดยังไม่แน่ใจว่าเป็นเดงกีหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
มีคำแนะนำอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อายุน้อยหรือว่ากลุ่มเด็กเนี่ยก็ก็คือถ้าเกิดเป็นไข้ แล้วโอเคกำลังจะไปหาหมอแต่ระหว่างรอเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างตรงตรงนี้เนี่ยมีคำแนะนำว่าไอ้
ค่ะ
ผงน้ำตาลเกลือแร่แก้ท้องร่วงครับหรือ โอ อาร์ เอส ครับ ที่ที่มันมีขายเป็นซองๆอ่ะนะเราเอา
ค่ะ
ค่ะ
มาผสมน้ำตามตามอัตราส่วนแล้วก็จิบกินได้ อันนั้นจะเป็นตัวที่ช่วย ช่วยช่วยช่วยทำให้การพยากรณ์โรคในอนาคตดีขึ้นพอสมควรเพราะว่าร่างกายเนี่ยมีการได้รับสารน้ำและเกลือแร่ในปริมาณที่เหมาะสมในช่วงก่อนที่จะได้รับการดูแลโดยแพทย์ ครับ
อืมต้องไปซื้อติดบ้านไว้เลยนะ
อืม
ถ้าอย่างงั้นน่ะ
ใช่
ก็ใช่เออคือคือความจริงแล้วคนหาดใหญ่เนี่ยเป็นมีโรคท้องร่วง
ค่ะ
อุจจาระร่วงถ่ายเหลวอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วมี โอ อาร์ เอส ติดติดบ้านไว้ก็ดีแต่ว่าในกรณีนี้ถ้าเกิด เรายังไม่ไปหาหมอเนี่ยตอนตอนนี้ก็ผสม โอ อาร์ เอส จิบกินไปได้แต่อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นไข้สูงเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงไข้ไม่ยอมลงสักทีให้ไปหาหมอเถอะ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ เพื่อความปลอดภัย
เออ
ใช่ กลัวช็อกนะเดี๋ยว
ครับ ครับทีนี้จะแยกจากโควิดยังไงในกรณีของโควิดเนี่ยก็คือ
ค่ะ
มันจะมีอาการทางเดินหายใจร่วมอย่างชัดเจน
อืม
ค่ะ
ส่วนไข้เลือดออกนี้ไม่มีอาการทางเดินหายใจ
อื
ก็จะแยกจำแนกอย่างชัดเจนว่าเป็นโรคไข้เลือดออกหรือไม่ แต่ว่าวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะ ที่เสียสละเวลามาบอกแนวทางในการที่จะดูเรื่องของอาการโรคไข้เลือดออกรวมไปถึงแนวทางการป้องกัน
ใช่ค่ะ
เพราะวันนี้เวลาของเรามีน้อยนะคะ ยังไงก็
อืม
เออแต่แต่อย่าลืม
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมเรื่องเกี่ยวกับการการจัดลูกน้ำยุงลายและยุงลายตัวแก่
ค่ะ
ค่ะ
โดยโดยโดยเฉพาะตรงพื้นที่ที่มีคนป่วยตรงนั้นเนี่ยต้องมีการจัดการลูกน้ำยุงลายและยุงลายตัวแก่ความความจริงควรจะทำได้ทุกทั้งชุมชน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดทำไม่ได้ช่วยทำที่บ้านของตัวเองด้วยลองมองหารอบๆบ้านดูบางทีมันอาจจะอยู่ในจุดที่เราคาดไม่ถึงยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นแก้วแก้วน้ำชาที่เราซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วเราวางลืมวางทิ้งไว้
ค่ะ แล้วยังกินไม่หมด
แล้วมันอยู่ในที่ที่ฝนมันตกใส่ได้เนี่ยสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นน้ำจะเป็นจุดที่ยุงลายสามารถไปวางไข่ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาดพวกขยะอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันขังน้ำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดรอบบ้านก็เป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะตรงพื้นที่ที่อยู่นอกชายคาเป็นต้นไปฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ต้นไม้บางประเภทอย่างเช่นสับปะรดสีอะไรเงี้ยมันจะมีเหมือนเป็นกาบอะไรที่มันสามารถรองน้ำได้ถ้าเกิด
อืม
ใช่
มีการติดเชื้อของพวกโรคคนที่เป็นไข้เลือดออกแถวนั้นแล้วก็ด้วยความเคารพกรุณาทำลายมันด้วย
ค่ะ
เริ่มต้นจากบ้านของตัวเองก่อน
เจ้าเราไปไหน
ใช
อันดับแรก่นะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอค่ะ
ครับครับ
วันนี้ที่มาให้รายละเอียดนะคะ
โอเคครับ
ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นมาตรการในการป้องกันทำเองก่อนที่บ้านของตัวเองนะ
อืม ใช่แล้วอย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าหากว่ารวมกันได้ทางชุมชนก็รวมกันได้นะ
เออ ใช่ค่ะ เพื่อจะให้ชุมชนปลอดจากโรคไข้เลือดออกนั่นเองนะคะ